สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวบ้านนะครับ วันนี้ก็เป็นบ้านที่ผมสร้างเองกับมือนะครับ เนี่ยแบบสร้างใช้เวลานานมาก ไม่ต้องสนใจหรอกครับ มาครับ เราก็จะมาเข้าบ้านกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ปิดตัวนี่ก็จะเป็น ว่านี่ไงก็เจอต้นเหตุของเสียงเลยโอเคแล้วแก้ปัญหาได้เสร็จแล้วครับ โอเค เอ่อไปเร็วบ้างต่อเลยครับอ่าครับนี่ก็จะเป็นที่ใส่อาหารนะครับทั้งที่ไม่มีที่ใส่นะครับ แล้วก็จะเป็นนี่จะเป็นลิ้นชักที่เก็บอาหารแล้วก็ไม่มีอาหารใส่เลยนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่นั่งกินนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งกินอีกครับ ตอนนี้ก็จะเป็นต้น กระบองเพชรนะครับ ใช่ใช่กระบองเพชรนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้น เอ่อ ต้นดอกกุหลาบนะครับ ส่วนทางนี้นะคะก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับ ที่เอาไว้ดูแบบรับแขกอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เขาก็น่าจะกำลังเปิดบาร์บี้ดูกันอยู่นะครับ ส่วนทางนี้นะครับก็จะเป็น ที่แบบเอาไว้เก็บรูปภาพนะครับ อืมสไปเดอร์แมนแน่เลย อันนี้ชั้นสองแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ ไปดูข้างล่างให้เสร็จก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ อันนี้จะเป็นต้นไม้อีกอันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ มันมีสามฝักบัววะ เออ ช่างมันเถอะครับ วันนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะครับ ที่ปิดประตูหลายบานมากเลยครับ ช่างมันเถอะครับ อ่า แล้วก็จะเป็น ที่ว่ายน้ำนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์นะครับ อันหนึ่ง สวิตช์อะไรวะ นี่คือสวิตช์น่าจะเป็นสวิตช์เอ่อ ช่างสวิตช์มันเลยครับ มา มาดูสระน้ำที่กำลังแบบลึกประมาณพันล้านเมตรได้นะครับ ตอนนี้ เออมันก็จะเป็นสระน้ำนะครับที่แบบเอาไว้ว่ายน้ำเล่นกันนะครับ ตอนนี้ทำไมมันเปิดโล่งจังวะ โจรไม่เข้า ต้องหาวิธีแก้หน่อยละ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็แก้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อืม ไม่มีใครน่าจะกล้าเข้านะครับ แบบนี้ อย่ามัวลีลาครับ ไปชั้นสามดีกว่าครับ เอามาจากไหนวะ เอ่อ ช่างมันเถอะครับ เราไปดูชั้นสามดีกว่าของเรา ชั้นสอง เออ นั่นแหละครับ มันก็จะเป็นห้องสมุดขนาดใหญ่นะครับ ทั้งที่ผมไม่อ่านผมก็ยัง จะมีนะครับ แล้วก็จะเป็นสมุดหลายชนิดนะครับ หลายประเภท แล้วก็จะไปดูตรงนั้นนะครับ ก็จะมีระเบียงครับ ไว้ดูคนเล่นน้ำนะครับ เล่นน้ำอยู่บ้านคนเดียว ดูใครวะ เออ มันก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ที่ โคตรเลิศหรูนะครับ ลาเวนเดอร์เลยนะครับ กลิ่นเนี่ย มันไม่มีประตูวะ อันนี้ผมก็จะเข้าได้ครึ่งตัวนะครับ ช่างออนไลน์ครับ ผมเรียกช่างออนไลน์มาทำเองนะครับ นี่เป็นชั้นสาม เดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูนะครับ ช่างหัวมันไปก่อน แล้วก็จะเดินมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ่อ ที่นั่งอ่านหนังสือนะครับ ตรงนี้ แล้วจะเป็น อ่า ห้องสมุด นะครับ ที่มีสมุดหลายประเภท พูดไปแล้วนี่หว่า ช่างมันนะครับ พูดซ้ำไม่เป็นไรหรอก จะได้จำได้ได้นะครับ ชั้นสามจะค่อยดูนะครับ ทางไหนวะ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ประตูช็อกโกแลตนะครับ ที่ ผมสามารถ ไม่ ไม่สามารถปิดได้นะครับ อะไรวะเนี่ย ประตูอะไรวะ ช่างมันเถอะครับ ช่างมันเราแล้ว เออ ก็จะ ตรงนี้ก็จะเป็น โทษทีครับ เมื่อกี้เกิดความผิดพลาดเล็กน้อย มีคนโทรมานะครับ เอ่อมาต่อดีกว่าครับ แล้วก็เป็นเก้าอี้เอาไว้ดูแบบ เอ่อ ดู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  ดูคนเล่นน้ำนะครับ ใช่ครับ ดูคนเล่นน้ำอีกแล้วครับ คิดไม่ออกก็ดูคนเล่นน้ำเนี่ย อ่าเราก็จะกลับไปเนี่ยครับ เราไปขึ้นชั้นสามกันดีกว่าครับ อ่าเราก็จะพุ่งไปเลยนะครับ โอ้ยเลยเลยเลยเว้ยเลยเลยเลยเว้ย กลับมาเออนี่ครับนี่ครับ แล้วก็เป็นชั้นสามนะครับ ที่มีระเบียงไว้ดูคนเล่นน้ำอีกแล้วครับ อ่าดูคนเล่นน้ำบ่อยจังวะ ก็จะเป็นนี่ก็จะเป็น ที่นอนของผมนะครับเอง อันนี้คืออะไรวะ น่าจะพรมแหละ อ่า ก็เป็นที่นอนนะครับแล้วก็มีที่เก็บของนะครับ ที่เก็บของ แล้วก็ที่เก็บของครับ ที่เก็บของเยอะจังวะ เอ่อ ก็จะเป็น อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าต่างที่ให้คนมามองเอานอนได้นะครับ จะถามเพื่ออะไรวะ เออช่างมันครับ ไปขึ้นชั้นสี่ดีกว่าครับ ชั้นสามโคตรน้อยเลย อ่า ก็จะเป็นประตูนะครับ ที่ทำไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ ตอนนี้ขึ้นโคตรยาก ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ ที่จอดเครื่องบินเจ็ตนะครับ ใช่ใช่เครื่องบินเจ็ตมั้ง เออ อ่ะโอ้ไร้สาระว่ะ พอเถอะ